สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะนำข่าวมาแจ้งกันนะคะ คลังตอบแล้วกลุ่มที่สละสิทธิ์เราชนะด้วยเหตุผลไม่มีสมาร์ทโฟน จะทราบผลคัดกรองเมื่อไหร่ คำถามนะคะ ประชาชนกลุ่มที่สละสิทธิ์ด้วยเหตุผลไม่มีสมาร์ทโฟน และมาลงทะเบียนใหม่ที่ธนาคารกรุงไทยด้วยบัตรประจำตัวประชาชน ระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 กุมภาพันธ์ 64 จะทราบผลการคัดกรองเมื่อไหร่ คลังตอบนะคะสำหรับประชาชนที่ได้รับสิทธิโครงการเราชนะ แต่สละสิทธิ์ด้วยเหตุผลไม่มีสมาร์ทโฟน และลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทย สามารถตรวจสอบผลการคัดกรองได้ทาง www.raochana.com หรือ call center ของธนาคารกรุงไทย โทร 02-111-1122 ได้ตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคม 64 เป็นต้นไปนะคะ และการใช้จ่ายก็ต้องใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ก็เข้าไปที่ www.raochana.com นะ แล้วก็กดปุ่มสีน้ำเงินนะคะ ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็ไปตรวจสอบกันได้นะคะ ตามวันเวลาที่แจ้งมานะคะ คลิปนี้ก็นำข่าวมาแจ้งกันเพียงเท่านี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ